ดู รถเฮียบหลังจากที่ย้ายเหล็ก8 เมตรไปรถผมแล้ว มาดูรถเฮียบคันนี้จะยกเหล็ก12 เมตรขึ้นรถเขานะครับ อันนี้12 เมตรนะครับ มาดูครับว่า เหล็ก12 เมตรเหล็ก12 เมตรนี่เขาจะใส่ไปยังไงเพราะว่ารถยาวแค่ รวมหัวแล้วก็รวมกระบะก็น่าจะประมาณ8 เมตรได้นะครับ มาดูกันครับว่าเขาจะ ยก ขึ้นแบบไหน ว่าเขาจะใส่ไปยังไง มันก็ยาวโพด12 เมตรผมน้องสู ใส่รถผมก็ไม่กล้าขับไปแล้วเนาะมันยาวเท่ารถเทรลเลอร์ผมเนาะ ไปแล้วครับกำลังยกขึ้นแล้วครับ เหล็ก12เหล็ก12น่าจะ ผาดหัวเลยครับเบิ้งส่งเหรอ ผาดปลาหัวรถเข็นน่ะเลยมาทั้ง หัวรถเข็นครับ โผล่หัวโผล่ท้าย ต้องเฮ็ดแบบนี้ยังสิได้บ้องสั้นโอ้เสียค่าตำรวจบานเลย12 เมตรผมเนาะผมใส่รถผมบ่ได้แล้วผมก็บ่กล้าใส่หรอกครับ ลักษณะการใส่ก็จะประมาณนี้ นี่ครับ ใส่ท่านี้ ได้เสยพุ่น โผล่หัวโผล่ท้ายก็จะประมาณนี้ครับ